ไม่ใช่ลือก็จะลือ
อืม ผมจะไปต้นยางอ่ะ
ครับ
ต้นยางพารา
ครับกี่คนครับ
ต้นแรกอะ ไปคนเดียว
คนเดียวได้ไหมครับ
เออ
คนเดียวคิดไป20 บาท
อ๋อเหรอพี่
20
อ่าได้แล้วใช้เวลานานนานไหมพี่อยู่ตรงนั้น
ใช้เวลาถ่ายรูปไม่นานครับไม่นานมันมีต้นยางแล้วก็มีประวัติมันมี
อ่า
ป้ายเท่านั้นเอง
อ๋อก็คือ
อยู่ไปทางตังนะครับ
แต่ แต่ต้นยางนี้
โอ้เป็นร้อยปีแล้วครับสมัย
มันยังไม่ตายเหรอ
ไม่ตายครับ
อู้เหรอ
ก็ปลูกไว้หลายที่พี่กวางก่อนก็ปลูกไว้หลายที่แต่ว่าก็เอาต้นนั้นแหละเป็นหลัก
อ่า
เพราะว่ามันอยู่สายถนนนะ
อ๋อ
อยู่ใกล้ใกล้ถนนนะปลูกไว้หลายที่
มันมาชุดแรกมันอาจจะเป็นแบบมาเป็นร้อยๆต้นอย่างนี้นะ
อ่า ครับครับครับ
แต่ว่าเขาก็เอา
ต้นอื่นมันตายหมดแล้ว
เขาเอาเส้นเขาเอาต้นนี้เป็นหลัก
ที่สำคัญนะครับที่ข้างถนนเป็นหลัก
เพราะว่ามันเป็นจุดที่ว่าคนเข้าถึงได้ง่ายกว่า
ก็เรียกจุดยุทธศาสตร์
อ่า แล้วเดี๋ยวถ้างั้น แล้วก็มันจะมีอะไรนะพิพิธภัณฑ์อะไรนะ เออ
บ้านเจ้าเมืองเจ้าเมืองตรัง
พิพิธภัณฑ์ตรงนี้ใช่ไหม
พิพิธภัณฑ์มี
ใกล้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 รถไฟนี่นะ
อยู่ใกล้ใกล้กันหมดครับ
ใกล้ใกล้รถไฟนี่นะ
ครับ
อ่า งั้นเดี๋ยวเอาอย่างเงี้ยเดี๋ยวพี่ไป พาผมไปที่ไอ้นะไอ้ สวนยางอ่ะ
ต้นยางใช่ไหม
ต้นยางเนี่ย
ครับ
แต่ว่ากระเป๋าผมเอาไว้นี่น่าจะได้นะ
ได้ ไม่ต้องกลัววงจรปิดมีรอบเลยไม่ต้องกลัว
อ๋อเออเออผม
ไม่ต้องกลัวหาย
ไม่เอาอะไรไปมากนะ
ครับ
แล้วก็เดี๋ยว
เอากล้องมาตัวก็พอแล้วก็กระเป๋าเงินเท่านั้นที่สำคัญนะบัตรประชาชนอะไรแบบนั้นนะ
อ่า อ่าอ่ะเดี๋ยวผมไปเอาของมาก่อนเนาะ
นี่สำคัญกว่า ครับ
ไปเอาของมาวางไว้แถวๆนี้นะที่แบบว่า
ไม่วางข้างในขวากเอาก็ได้
อ๋อนี่
ครับขวากไว้เลย
ไอ้ตร
ได้ครับขวากก็ได้
งไอ้ที่มันกุ้งเนี่ยนะ
ครับ
เออ โอเค
ที่โต๊ะที่เก้าอี้ตรงนั้นนะ
อ่ะครับครับครับโอเคขอบคุณครับเดี๋ยวผมจะเพิ่มให้พี่นะว่าไปจุดต่างจุดต่างๆนะ
ครับ
ไปนี้ไป
แล้วก็ไปท่าเรือด้วยในรอบเมืองรอบรอบรอบเมืองกันตังเลยว่าได้
อ่าพี่ อ้าวพี่
เหมาเลยเหมาเลย
คิดเท่าไหร่อ่ะ
คิด200ครับ
เอาเหรอ
ครับ
เหมาแล้วเหรอ
ครับทั้งไปทั้งกลับ
คิด200 เลยเหรอ เออสัก100ได้ไหมไปไม่เยอะไปแค่ต้นยาง
เอาที่สำคัญใช่ไหมได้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 ครับครับ
เอาที่สำคัญคือ ไอ้ท่าเรือเนี่ยผมเคยไปมาแล้วผมก็ไม่ไป
ได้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 
ผมมาไปต้นยางกับไปพิพิธภัณฑ์
พิพิธภัณฑ์พญารัศดา
แล้วก็ ไปกดตังค์ใช่
ครับครับครับ
นั่นแหละ พี่คิดอะไรอ่ะ
ก็ประมาณนั้นแหละ100
100นะโอเคเดี๋ยวผมจะเอากระเป๋าไว้นี่
ครับครับครับ โอเค
โอเคแล้วก็ เพอเผลอ เพอเผลอผมถ้าขากลับผมอาจจะหาอะไรกินที่แถวนี้พวกร้านอาหารแล้วก็เดินกลับมา
มีละข้าวมันไก่อยู่อร่อยมาก
อร่อยไหม
ข้าวไก่หัวลำโพงครับ
โอเคเดี๋ยว ครับครับเดี๋ยวผมไปละครับครับ
ข้าวมันไก่หัวลำโพง
อ๋อโอเคข้าวมันไก่หัวลำโพงแก
จานเบอร์เลอร์เลยจานเบอร์เลอร์เลยไก่เยอะไก่เยอะ
เหรอ ไก่เยอะนะ
ครับ
ครับครับโอเคครับครับครับ